ฮัลโหลฮัลโหล เอ้ยเบาๆเบาๆ อ่าเบาๆดิ กินดีๆลูก กินใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น เนี่ย ขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือข้างนี้ อืม ขอมือ ถ้าขอมือจะให้กินขนม อ่ะ ขอมือ อ่ะ ขอมือให้กินขนม Minnie Minnie ขอมือให้กินขนม Minnie อิ่มแล้วแน่เลย อ่ะ ไปแล้ว Minnie ไปไหนแล้วลูก Minnie Minnie ไม่ ไม่เอาแล้วเหรอ Mickey มิ Mickey เดี๋ยวสิ Mickey ใจเย็นลูกอ่ะ อ่ะอ่ะกินดีๆ ขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ อ่ะอ่ะอ่ะ ขอมือนะ อันนี้เราจะฝึก Mickey ให้ขอมือแหละ ขอมืออ่ะ ขอมือ ขอมือ อ่า โอเค อ่ะ ขอมือ ขอมือ ขอมือก่อน ขอมือ มาถ้าขอมือเราให้กิน อ่า เอาอีกไหม อ่ะ Minnie อ่ะ Minnie อ่ะ Minnie มาขอมือก่อนลูก นะ อืม Minnie ขอมือก่อนเลย Minnie ขอมือ อ่ะ ใช่ไหมอ่ะ มิ Mickey ขอมือก่อน Mickey ขอมือ ขอมือ ขอมือลูก โอเคนะ อ่ะอ่ะถ้าขอมือให้ โอเค อืม อ่ะ ขอมือ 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 ขอมือซ้าย มือไหน มือนี้ มือนี้ ขอมือ หืม ขอมือ ขอมือหน่อย อ่ะ โอเค ขอมือก่อน ขอมือ นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลง <laughs> ฝึกแมวนี่ฝึกยากมาก แต่ว่าขอมืออ่ะ อ่ะ อ่ะ ขอมือ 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 นั่งดีๆ มานี่ อ่ะ ขอมือ ฝึกขอมือนะ ฝึกขอมือ อ่ะ ขอมือได้วันละครั้งเดียวก็พอแล้ว <laughs> อ้าวอะไรล่ะ ทำไมล่ะ หืม ขนมหายแล้วลูก หืม จะเอาขนมอีกเหรอ หืม หนูจะเอาขนมอีกเหรอ ไม่เอาละ